ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ FC ทั้งช่องธาดาพารวย สวัสดีค่ะ วันนี้ได้ตัวเลขดีเลขเด็ดมาบอกน้องๆนะคะ วันนี้ได้ตัวเลขมาบอกน้องๆ น้องๆไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ ชุด3ตัวบนนะคะ น้องๆคะ ชุด3ตัวบนไม่มีค่ะ วันนี้มีแต่2ตัวนะคะ ชุด2ตัว งวดวันที่1มีนานะคะ น้องๆเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคค่ะ2ตัวอย่างเดียวค่ะวันนี้ค่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ตัวไหนมั่ง ขอบคุณน้องๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปให้ขอบคุณอย่างมากค่ะ ไหนตัวไหนเนาะ น้องเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ น้องๆเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ น้องๆค่ะ ได้ตัวเลขมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาให้น้องๆเอา มารับชมแล้วเอาไปเสี่ยงดวงนะคะ น้องๆค่ะ ได้ตัวเลขมาแล้วมาจะดูเนาะให้น้องๆเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะน้องๆคะ ไม่รู้จะกลับหัวกลับหางอีกหรือเปล่านะคะน้องๆ68 64 96 36 81 76นะคะงวดวันที่1มีนาชุด2ตัวบนล่างนะคะ ชุด2ตัวบนล่าง68 64 69 36 81 76นะคะ น้องๆชอบก็แคปหน้าจอเอาไว้นะคะไว้เสี่ยงดวงงวดวันที่1มีนา มีโอกาสถูกฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะน้องๆค่ะ ทางช่องเราก็สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะน้องๆ ขอบคุณน้องๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมให้นะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ทางช่องก็ขอบคุณมากๆนะคะที่น้องๆเข้ามารับชมคลิปให้ อย่าลืมนะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะน้องๆที่น่ารักทุกท่านที่เข้ามาทุกท่านนะคะ กดไลค์ให้ช่องเล็กๆช่องนี้หน่อยนะคะน้องๆคะ ขอบพระคุณอย่างมากเลยค่ะ อย่าลืมนะคะได้แล้วก็ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคไว้นะคะ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้สักใบสองใบนะคะน้องๆมีโอกาสถูกเลขท้าย3ตัว2ตัวหน้า2ตัวหลังนะคะน้องๆอย่าลืมนะคะเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเอาไว้เลยมีโอกาสถูกนะคะ งวดที่แล้วก็9559เลยค่ะน้องๆค่ะ เข้าเต็มๆเข้าตรงๆเลยงวดนี้ก็เสี่ยงดูนะคะมีโอกาสถูก เลขท้ายเหมือนกันค่ะน้องๆให้น้องๆดูอีกรอบนะคะ68 64 69 36 81 76ไม่รู้จะกลับหัวกลับหางอีกหรือเปล่านะคะตอนยกขึ้นมันก็ไม่กลับหัวเลย ไปดูออกคลิปแล้วมันจะเป็นยังไง อย่าลืมนะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทั้งช่องด้วยนะคะ กดไลค์นิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้ทั้งช่องได้หาหวยหาเลขมาบอกน้องๆอีก หวยก็เข้าทุกงวดนะคะน้องๆว่าน้องๆจะชอบชุดไหนแค่นั้นนะคะ ให้น้องๆหยิบจับไว้สักใบสองใบนะคะฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ มีโอกาสถูกเลขท้าย3ตัว 2 ตัวนะคะน้องๆ อย่าลืมนะคะ เข้ามารับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะคะน้องๆที่น่ารักทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาดูให้ค่ะ ช่องเล็กๆที่ยังไม่ดังไม่อะไรกับเขานะคะ เราก็ทำไปตามประสาเนาะ ให้น้องๆเข้ามาดูให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ น้องๆที่น่ารักทุกท่านนี่แหละค่ะ ที่มีน้ำใจเข้ามาดูคลิปให้ช่องธาดาพารวยนะคะ ขอบคุณอย่างมากค่ะ ทางช่องเราก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะน้องๆ จะซื้อเลขซื้อหวยแล้วก็พิจารณาดูนะคะว่าชอบไหมไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เพราะทางช่องก็เอามานำเสนอให้ไว้เป็นเพียงแนวทางค่ะ เป็นเพียงแนวทางการเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ บางทีก็เข้าตรงๆ บางทีก็ต้องกลับมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยค่ะ ทางช่องเราก็ได้มาก็มานำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางนะคะน้องๆ เป็นเพียงแนวทางการเสี่ยงซื้อ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ เลขก็เข้าทุกงวดนะคะ เพียงแต่ว่าจะเข้าชุดไหนแค่นั้นนะคะ เข้าทุกงวด น้องๆชอบก็หาซื้อไว้นะคะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เดี๋ยวให้น้องๆดูอีกรอบนะคะ 68 64 69 36 81 76 นะคะ น้องๆชอบก็หาซื้อไว้ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะน้องๆคะ แคปหน้าจอไว้ ขอบคุณน้องๆทุกท่านทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปให้จบ อย่าลืมดูโฆษณาให้จบให้ด้วยนะคะ น้องๆที่น่ารักทุกท่านขอบคุณอย่างมากเลยค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องธาดาพารวยนะคะ ทางช่องก็มีแค่นี้นะคะน้องๆค่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ